ชน อุดมการณ์อยู่เคียงข้างคนยากคนจน ร่วมสู้ร่วมทน ร่วมเป็นร่วมตาย บนเส้นทางรอยเลือดและคราบน้ำตา คือเพื่อนร่วมรบ ฝ่าฟันกันมาเนิ่นนาน ยืนหยัดสู้อยู่ด้วยกันทุกสถานการณ์ ร่วมสืบสานเจตนาประชาธิปไตย คิดถึงรอยยิ้ม ในดวงตาคู่นั้น ที่มีความฝัน มุ่งมั่นสรรสร้างความดี คิดถึงน้ำใจ โอบอ้อมเอื้อเฟื้ออารี ช่วยเหลือน้องพี่ด้วยใจจริง แด่อภิวัน วิริยาชัย ด้วยความอาลัย พี่เปียที่รักยิ่ง รำลึกถึงความดีและทุกทุกสิ่ง ผู้ยิ่งใหญ่ของประชาชน คิดถึงรอยยิ้ม ในดวงตาคู่นั้น ที่มีความฝัน มุ่งมั่นสรรสร้างความดี คิดถึงน้ำใจ โอบอ้อมเอื้อเฟื้ออารี ช่วยเหลือน้องพี่ด้วยใจจริง แด่อภิวัน วิริยะชัย ด้วยความอาลัย พี่เปียที่รักยิ่ง รำลึกถึงความดีและทุกทุกสิ่ง นักต่อสู้ผู้ยิ่งใหญ่ของประชาชน นักต่อสู้ผู้ยิ่งใหญ่ของประชาชน
ณที่สุดตรงเส้นขอบฟ้ามีแววตาของชายคนหนึ่ง เฝ้ามองผ่านห่วงคำนึง โศกซึมสายใยผูกพันณแดนดินถิ่นอันไกลโพ้นมีความอ่อนโยนชั่วนิจนิรันดร์กอดเพื่อนร่วมอุดมการณ์ตราบนานปกป้องผ่านภัย จากพื้นดิน โบยบินสู่สวงสวรรค์ อภิวันชายชาติอาชาใน จากนี้ไม่มีอีกแล้วดวงแก้ววิริยะชัย หลับเถิดหลับให้สบายสละมามากมายเกินพอ นักลางใจหมู่คนปวดร้าวมีเรื่องราวเล่าเป็นตำนาน นายพัน เอกอภิวัน ทหารกล้าของประชาชน จากพื้นดิน โบยบินสู่สวงสวรรค์ อภิวัน ชายชาติอาชาใน จากนี้ไม่มีอีกแล้ว ดวงแก้ววิริยะชัย หลับเถิดหลับให้สบายสละมามากมายเกินพอ จากพื้นดิน โบยบินสู่สวงสวรรค์ อภิวัน ชายชาติอาชาใน จากนี้ไม่มีอีกแล้ว ดวงแก้ววิริยะชัย หลับเถิดหลับให้สบายสละมามากมายเกินพอนายพันเอกอภิวัน ทหารกล้าของประชาชน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการท้องถิ่นไทยค่ะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันนิชนันท์จำดวงค่ะ ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคมค่ะ ตามกำหนดการวันนี้เป็นวันที่จะมีพิธีรดน้ำศพนะคะ กับพันเอกดรอภิวรรณวิริยชัยนั่นเองค่ะ ก็ท่านใดนะคะที่ได้ร่วมไป เดินทางนะคะ ไปร่วมในการรดน้ำศพของท่านนะคะ ก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีกำหนดการในส่วนของการสวดอภิธรรมศพด้วย ติดตามมานั่นเองเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันรวมใจผู้รักประชาธิปไตยนะคะ ไปแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกับท่านด้วย วันนี้ในรายการของเราค่ะก็จะมีการพูดคุยเช่นเคยนะคะในการทำความเข้าใจท้องถิ่นขยายผลไปสู่ความเข้าใจในระดับประเทศแล้วก็พัฒนาก้าวไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจค่ะเรื่องแรกสืบเนื่องมาจากกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะคะในการปฏิรูปองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีกระแสข่าวลือมาค่ะว่าอาจจะมีการยุบองค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในบางองค์กรออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของอบจนำมาซึ่งกระแสหลากหลายนะคะทั้งเห็นด้วยในบางส่วนต่อต้านคัดค้านในบางส่วนแต่ท้ายที่สุดค่ะทางด้านของรัฐบาลเองก็ออกมาพูดถึงกรณีข่าวนี้ว่ายังไม่มีมูลนะคะว่าไม่ได้จะทำเรื่องราวเหล่านั้นยังไม่ได้มีความคิดที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจค่ะเกี่ยวกับการปกครองในส่วนท้องถิ่นว่าเริ่มต้นมาอย่างไรเริ่มต้นจากระดับไหนอำนาจหน้าที่ในแต่ละระดับเป็นอย่างไรงบประมาณที่ได้ในแต่ละหน่วยงานองค์กรเท่าไหร่และถูกบริหารจัดการใช้เพื่อสิ่งใดอันนี้สำคัญจำเป็นและทุกๆท่านทั้งดิฉันเองแล้วคุณผู้ชมก็เกี่ยวข้องด้วยรวมไปถึงค่ะ หนึ่งประเด็นร้อนนะคะที่ยังไม่ห่างหายไปจากหน้าสื่อไม่พูดถึงไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะกับเรื่องการถอดถอนโดยสนช.มีสิทธิอำนาจหรือไม่มีการอ้างอิงถึงรัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยนะคะในบางมาตราเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกันค่ะพูดคุยกับ แขกรับเชิญคนเดิมของเรานะคะคุณลุงสงวนพงษ์มณีหรือว่าท่านสงวนพงษ์มณีอดีตสสจังหวัดลำพูนอยู่ในรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงคะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะทำความเข้าใจในเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นกันก่อนค่ะว่าอยากจะทราบตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่าค่ะว่าเราเริ่มต้นมีการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นการแบ่งอำนาจหน้าที่อย่างไรคะคุณลุงคะ
คือผมคิดว่า วันนี้เรื่องนี้มันทันสมัยมากแล้วก็
ค่ะ
จริงๆแล้วผมยังดูนะคนเมืองเนี่ยคนอยู่ในเมืองกับคนที่อยู่ในมหาลัยอยู่ใน องค์กรอาชีพที่เป็นรัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆไม่ค่อยเข้าใจเรื่ององค์กรท้องถิ่น
ไม่ค่อยเข้าใจจริงๆค่ะ
และผมว่าวันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญก็ได้กำหนดรู้สึกจะกำหนดมาตรายี่สิบหกอะฮะ
ค่ะ
กำหนดว่าสาระสำคัญที่จะต้องทำเนี่ยเรื่องการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเป็นอันดับสี่เป็นวงเล็บสี่ กำหนดไว้เลยว่าในสิบเอ็ดอย่างเนี่ย
อืม
ก็มีวงเล็บสี่เนี่ยเป็นเรื่องปกครองท้องถิ่นก็แสดงว่ามาให้ความสำคัญบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมมาเขียนรัฐธรรมนูญทำไมกำหนดเรื่องนี้ผมว่าต้องกำหนด
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลเพราะว่า วันนี้บางพรรคการเมืองที่โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ที่เขียนกฎหมายขึ้นมาว่าต่อไปท้องถิ่นต้องได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของงบประมาณนะ
อืม
ไม่ใช่น้อยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้
ค่ะ
จำเป็นต้องดูว่ารายละเอียดของท้องถิ่นจริงๆแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
เริ่มเริ่มทีแรกเนี่ยท้องถิ่นก็ไม่มีบทบาทในการใช้เงินหลวงเลย มาถึงยุคของท่านคึกฤทธิ์ปราโมช
เหรอคะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเงินหลวงเนี่ยต้องให้ท้องถิ่นใช้กระจายเงินหลวงให้กับชาวบ้านใช้ตอนนั้นผมจำได้ว่าให้ตำบลละห้าห้าแสน
ค่ะ
ก็เป็นเงินผันน่ะ
อ๋อโครงการเงินผันนั่นเองนะคะ
ผันไปสู่ท้องถิ่น ก็พอไปมีโครงการเงินผันก็มีสภาตำบลใช่ไหมครับ
ค่ะ
สภาตำบลตอนนั้นก็ กำนันก็เป็นประธานสภาตำบล แล้วก็สมาชิกสภาตำบลเนี่ยก็มี กำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นสมาชิกสภาตำบล
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเลขาสภาตำบลเนี่ย เป็นครูนะ
อืม
สสภาครูในตำบลก็เลือกครูมาคนหนึ่งมาเป็นเลขาสภาตำบล
ค่ะ อืม
ก็บริหารจัดการตำบลมาเรื่อยและโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีส่วนประกอบของสภา
ค่ะ
และพอโตขึ้น โตขึ้นกว่าสภาตำบลเนี่ยก็มีเทศบาลก็มีสุขาภิบาล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเทศบาลเมือง
อืม
แล้วก็มีอบจ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่มีอยู่ในครั้งก่อนปี สี่สิบ
ค่ะ
อบจนี่นะครับเลือกกันเป็นอำเภออำเภอละกี่คนกี่คนกี่คนเนี่ยนะฮะกำหนดอำเภออำเภอนี้อาจจะมีหนึ่งคนอำเภอนี้อาจจะมีห้าคนอำเภอนี้อาจจะมีหกคนแต่รวมแล้วไม่เกินยี่สิบสี่รวมแล้วไม่เกินสามสิบหกแต่แล้วแต่จังหวัด
ค่ะ อืม
แต่ว่าเมื่อเมื่อเลือกอบตอบจมาได้แล้วอบจเลือกกันปุ๊บคนที่อบจเลือกเป็นเป็นประธานเนี่ยเป็นประธานสภานะ
อืม
นายกเนี่ยยังทำหน้าที่โดยผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
อันนี้เป็นอันเรื่องเก่า
อืม
ก็ผมก็เลยคิดว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยได้ออกแบบใหม่ ออกแบบว่า ท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีกฎหมายท้องถิ่นแล้วเนี่ยเมื่อมีกฎหมายท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านกำนันและผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาจากกฎหมายท้องที่ เพราะกฎหมายสองฉบับไม่ได้มีกฎหมายมาตราใดรวมกัน ก็ต้องแยกท้องถิ่นออกจากท้องที่
คนละฉบับกัน
เพราะเป็นคนละฉบับกันเพราะฉะนั้นกฎหมายท้องที่ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนัน
อืม
กำนันกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ขึ้นต่อนายอำเภอขึ้นต่อผู้ราชการจังหวัด
อ่าค่ะ
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของส่วนภูมิภาค เพราะประเทศไทยมีส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
หลายประเทศเขามีแต่ส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงท้องถิ่นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยปกครองประเทศมีส่วนกลางคือมีรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
และมีตัวแทนรัฐบาลในจังหวัดเช่นตัวแทนตัวแทนกระทรวงอ่ะ
ค่ะ
เป็นเมื่อก่อนก็เป็นอย่างสมมติกรมป่าไม้ก็เป็นป่าไม้จังหวัดตัวนี้ก็เป็นพัฒนาเป็น เป็นหน่วยงานใหม่ก็เปลี่ยนชื่อใหม่ก็อยู่ในจังหวัดแล้วก็มีเกษตรจังหวัดมีสหกรณ์จังหวัดก็เป็นตัวแทนของส่วนกลางไปอยู่ในจังหวัด
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวแทนส่วนกลางเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นส่วนภูมิภาค
อื
อยู่ในจังหวัดก็เป็นภูมิภาคไปใช่ไหมแล้วขึ้นต่อจังหวัดทีนี้ก็มีท้องถิ่นอีกที
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีสามชั้นตลอดเวลาเลยเพราะงั้นเวลาคนพูดว่าจะ
อ่า